สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย มื้อนี้มากินข้าวกับผัดกะเพราทำเอง ทำเอง ใส่สะตอ ข้าวหลายๆ โอ้ ตาย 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 มาเด้อจ้า มากินนำกัน โอ้ คือฮ้อนแท้บัดนี้ มันร้อน มันร้อน ด้วยใจรักเล่ ฮ้อนแท้เนาะ อยู่ผู้เดียวน้อยๆ เอาเจาะ น้องนุ่งบ่มีดอกจ้า อยู่ผู้เดียวนี่ละ อยู่ผู้เดียวคนเดียว ป๊าด ที่กินเบิดปานนี้ ปั๊บ ไปจ้า จั่งมาอยู่มากินนำกันบาดนี้เฮา ฝนจะตก โอ้ย อยู่น้อยๆ เอาเจาะแอะแจะ โอ้ย โอ้ คืออย่างแท้แหล่แท้นะกล้องนะ ฝนตกจ้ะ ฝนตก พี่น้องป้องปายบ้านเฮาเอ้ย ฝนตก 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 มาเด้อ มาเด้อ เด้อจ้ะ กินอยู่นี่แซ่บอยู่เมืองนอก ใส่สะตอพร้อม พู้นน่ะ ผัดกะเพราไก่ ไก่บ้าน ใส่สะตอพร้อม โอ้ แซ่บ บ่บอกไผเลยจ้ะ ทางแซ่บ ฝีมือล้วนๆ ทั้งนั้นเลย จากป้าแอน ฮ้อน บรรยากาศฝนสิตกริน น่านอนขนาดมื้อนี้ แซ่บคัก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้ะ บ้าๆบอๆ ใส่สะตอนำ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บจ้ะ โอ้ย จ้ะ แซ่บแซ่บ ขอบคุณเมืองนอกเมืองนาเด้อ ส่งเงินมาซื้อไอแพ็คก็ได้จ้ะ ดีใจรัดไปแล้ว แต่เขาสิให้บ่ให้บุ หัวใจมันจะเต้นออกจากตัว สิได้ไอแพ็คแล้ว แต่มันแซ่บ มื้อนี้ก็สิไปซื้อจักโตอยู่ ไก่ เอามาไว้ถ้าไปปิ้งสู่สองยายกิน หลายคนต้องกินหยังก็บ่แซ่บจักอย่าง บ่แซ่บ ว่าซั่นแล้วว่า เอาหยังให้กินก็มันบ่แซ่บ มันเป็นหยังก็สิบ่แซ่บเนาะจ้ะ กินเนี่ยมันแซ่บ จักแม่นโรคอีหยัง คนเป็นก็แม่นตายโลด โอ้ยเนาะจ้ะ ข้อยละบ่อยากออกจากเฮือนครัว อยู่กรุงเทพฯกรุงไทยก็เป็นห่วงเด้อจ้ะ ทรงผมข่อยก็ปานทรงผมบักโบดเนาะ ข้อยเว้าให้ฟัง ข้อยไปขายปูทะเลอยู่บางสะโลงพี่น้อง ข้อยเขียนไข่บ่ออก หลานข้อยย่างมา เขียนไข่อย่างนี้ได้ยังไง อย่างนี้ได้ยังไง ไข่อะเขียนไม่เป็น ขอไอ้ไข่ไม้เอกไข่ดิ มันบอก ปูไข่ ข้อยละไข่ ข้อยละเขียนว่าไข่ปูไข่ว่าซั่น หลานละมาแก้ให้ หลานข้อยก็เลยเก่งหลายหลายพี่น้อง เรียนเก่งคัก เด็กน้อยๆ บ่ทันได้เรียนหนังสือเก่งว่าซั่น เดี๋ยวนี้ปานหมากับแมว <laughs> โอ้ย มีหลาย เห็นเขาจักตาเหลือกตาสนใจ <laughs> ข้อยก็บ่ถือสาดอกว่า ข้อยก็ฮักมันคือเก่าหั่นล่ะ หลานข้อย เพราะว่ามันข้อยก็ฮัก เพิ่นคือกบเฒ่านี่ล่ะ ข้อยว่ามันกบเฒ่า อ้วนไง เมียแบบกูจ่อยๆ มันสิกินบ่เบิดก็เบิดคือเก่า กราบสวัสดีจ้า บัดนี้สิไปแล้วเด้อจ้า บัดนี้ มื้ออื่น ขอให้ร่ำให้รวยทุกคน <laughs> มื้ออื่น ให้มีโชคมีชัย มื้ออื่นน่ะ รางวัลใหญ่ เปี้ยง ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย รักทุกผู้ทุกคนนะจ้า